สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะ อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ ก็วันนี้นะก็ Bitcoin ก็ใกล้แตะเนี่ย แปดหมื่นแปดพัน นะเหลือนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ที่จะใกล้แตะ แปดหมื่นแปดพัน นะ อ่ะราคา Bitcoin ที่ใกล้แตะเนี่ยก็คือราคาอยู่ที่นี่นะ อ่า แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า อีกนิดเดียวนะก็จะแตะ แปดหมื่นแปดพัน นะ โอ้โห ค่อนข้าง ร้อนแรงนะวันนี้นะ ราคาที่ต่ำที่สุดก็คือโลที่สุดก็คือ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะ สูงสุดก็ เก้าหมื่น อ่ะ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะ โอ้โห ร้อนแรงจริงนะ อ่ะ ราคาล่าสุดนะ ที่ตลาดพุ่งแรงก็ราคาปรับตัวลงเล็กน้อยราคาปัจจุบันของ Bitcoin ตอนนี้นะ ก็อยู่ที่ แปดหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะ โห ก็ร่วงมาพอสมควรนะ แต่ก็ขึ้นมาแรงนะ อ่ะ มาดูตัวฮอตฮอตวันนี้ ฮอตคอย Binance นะ ร่วงๆ แรงๆ นะก็ อันดับหนึ่ง บี เอ็น บี ยืน หกร้อย Ethereum ก็มายืนแถว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะ นี่นะ ก็วันนี้สูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ร่วงเล็กน้อยนะ ส่วน Solana Solana ก็วันนี้ก็ไปแตะเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ต่ำสุดก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะ ก็มาโอ้ โอ เอ็ม เนี่ยก็ติดอันดับ ห้า เลยนะ อันดับเหรียญร้อนแรงหลังจากที่ร่วงมามหาศาลร่วงจาก หกจุดห้า มาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แล้วก็เด้งไปแถวๆ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็มา ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด วันนี้ก็ได้เห็นเลข ห้า และ ศูนย์จุดห้า นะ คนมีคิดว่ามันจะอาจจะพังเหมือนลูน่าหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะ แต่เขา ทีมพัฒนาเขาประกาศแผนช่วยเหลือแล้วนะ เห็นว่านะ อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ตามมาหลายๆ โอ้ พี อี พี อี ก็ร้อนแรงวันนี้นะ ผมเพิ่งซื้อ พี อี พี อี เหมือนกันนะวันนี้นะ อ่ะ แล้วก็ตัวร้อนแรง เอ็ม เอ จี ไอ ซี นะ ตัวนี้ไม่คุ้นนะ บวก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อี เอ็น โอ้ ตัวนี้ก็บอกตรงว่าร่วงมานานมากเลยตัวนี้นะ เป็นเหรียญเกี่ยวกับเชนเกมเก่าแก่นะ อ่า ตัวนี้เนี่ยตัวตอนสอง ก็อยู่ค่อนข้างนานนะ แต่ปีนี้ผลประกอบการค่อนข้างแย่นะตัวนี้นะ ไม่เข้าไปไหนนะ วันนี้ก็เลยบวกแรงนะ อ่า ซี วี เอ็กซ์ นะ แอล โอ เค เอ นะ ไม่ค่อยรู้จัก รู้จักบ้าง รู้จักบ้างนะ เอ็กซ์ เอ ไอ นะ น่าจะเป็นเหรียญ เอ ไอ เห็น ไม่ ไม่เห็นสักพักนะ แล้วก็ เอส เอช อี แอล แอล นะ หลายตัวมา S Y N นะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะ อ่ะ มาดูตัวที่ ร่วงบ้างนะ ก็จะมีตัวที่ร่วงดูที่ ตัวที่เรื่องก็จะเป็นตัวนี้นะ เมื่อวานเนี่ยบวกแรงมากนะ V O X E L นะ เห็นเขาบอกว่ามันจะรีเซ็ตระบบอะไรสักอย่างนะ ตัวนี้หลังจากขึ้นแรงบวกไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้ก็ อยู่ในการตรวจสอบหลายๆคนอยู่นะ เดี๋ยวค่อยติดตามข่าวกันนะว่าตัวนี้เป็นยังไงนะ ตัวนี้นะ เห็นข่าวแว่วๆมาสักอย่างนะ แอล ที โอ นะ ศูนย์จุดสาม ร่วงร่วงหลายตัวมากๆนะ โอเค บิตสวาปนี่ตัวนี้ก็น่าสนใจเนี่ยร่วงจริงๆ บิตสวาปร่วงไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ก็ดีขึ้นมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า วันนี้ก็ อยู่ในการพิจารณาเหมือนกันนะ อ่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับคืนนี้กับ Binance นะ ตลาดค่อนข้างผันผวนก็มาระมัดระวังเลยนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องก็ Binance เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกแล้วก็ Binance ไทยนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง เจอกันใหม่ อี พี หน้า เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย